โปรโมชั่น HS ที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่นะครับ MG ช.เอราวัณสวัสดีครับ ผมโจ๊ก MG ช.เอราวัณนะครับ วันนี้จะพามาดู MG HS แบบน้ำมันนะครับ และ HS PHEV Plug-in Hybrid MG HS น้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ แรงม้า 162 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ราคา 1,119,000 บาท MG HS PHEV นะครับ มาในเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 284 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดที่ 480 นิวตันเมตร มาในราคา 1,359,000 บาท ดูภายนอก 2 รุ่นนี้อาจจะเหมือนกัน แต่ PHEV ต่างจาก HS ยังไงนะครับ PHEV สามารถใช้โหมด วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน 100% ได้ถึง 67 กิโลเมตร แบตเตอรี่รับประกัน 8 ปี ไม่จำกัดระยะทาง MG PHEV นะครับลูกค้า เราติดตั้ง Home Charger ให้ลูกค้าฟรี ฟรีค่า Maintenance 5 ปีหรือ 100,000 กิโล โปรโมชั่นคันนี้นะครับ ลูกค้าไปที่ไหนได้ดอกเบี้ย 1.89 มาหาโจ๊กครับ โจ๊กจัดให้ดอกเบี้ยพิเศษ 0.39% MG HS น้ำมันนะครับ ไปที่ไหนไม่ได้ส่วนลดถึง 100,000 บาท มาหาโจ๊กครับ โจ๊กจัดให้ส่วนลด 100,000 บาท สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ ทักหาโจ๊กได้นะครับ 24 ชั่วโมง การันตีโปรโมชั่นดีที่สุดที่นี่ MG ช.เอราวัณสวัสดีครับ